สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก๊อฟกับปาทุกคนมาอยู่ที่โครงการสุพจน์วิวนะครับเป็นโครงการนะครับเริ่มต้นที่ 3.5 ล้านนะครับผมทำเลทองจริงๆครับเพราะว่าสามารถเดินทางเข้าออกได้ถึง 2 ทางนะครับก็คือวงแหวนรอบ 2 แล้วก็วงแหวนรอบ 3 ครับผมสถานที่สำคัญที่ใกล้กับโครงการนี้นะครับก็คือโรงงาน Fresh Milk นะครับตัวโครงการเนี่ยห่างจากโรงงานแค่ประมาณ 3 นาทีเองนะครับเดินมาก็ได้ครับถ้าไขมันน้อยเนาะเดี๋ยวไปดูตรงในบ้านดีกว่าว่าบ้านจะเป็นจะไดนะครับเพราะว่ากว้างมากกว้างมากกว้างมาก
ส่วนหน้าบ้านนะครับก็จะเป็นส่วนของโรงรถเนาะสามารถจอดได้ถึง2กันเลยนะครับและทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นสนามหญ้ากว้างเขียวงามเนาะบ้านตะปุ่นกำลังสร้างอยู่ไปแล้วเตือ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นเพดานนะครับเป็นโมเดิร์นหรูหราสวยงาม
ก่อนที่จะเข้าบ้านเราก็ต้องถอดเกือกก่อนเนาะเพื่อความสะอาดของบ้านพอเราโอ้อยู่กันหลายคนแต่กว้างมากนะครับจะเป็นในพื้นที่ของโซนรับแขกนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นห้องโถงกว้างมากเลยนะครับอันนี้ก็คือถ้าลูกค้าซื้อก็จะได้แบบนี้เลยคือมันก็มีความสดใสสว่างและก็มีการจัดตกแต่งของหลอดไฟนะครับมีฝ้าหลุมแล้วมีการเดินไฟสีสันสวยงามของฝ้าตัวนะครับและก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีหน้าต่างล้อมรอบเลยเพราะฉะนั้นก็คือลูกค้าที่มาซื้อบ้านของเราเนี่ยจะประหยัดไฟไปได้หนักเลยเนาะสำหรับในส่วนของห้องโถง ปากใกล้ปากไก่ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับจะมีประตูกั้นกลางแบบนี้เลยก็คือกลิ่นมารบกวนในห้องรับแขกแน่นอนครับ
เอามาเจ้ามาเจ้ามาเจ้า
อ้าวเนี่ยอย่างอยู่นะ
เนี่ยน้ำเงี้ยวขนมเส้นน้ำเงี้ยวนี่เดี๋ยวมาจิ้มเนอะ
นะครับและไอ้นี่ก็ครับในส่วนของโครงการเราเนาะราคานี่เขาก็จะแถมในส่วนของเตาแก๊สแล้วก็หูดดูดควันแบบนี้เลยแต่แมงตัวนี้ไม่ได้แถมนะครับแมงตัวนี้มันมาเกิดมาได้
เอาไปตัวเองก็เจ้าเนี่ยน้ำเงี้ยวล้ำนะ
และตัวบ้านหลังนี้นะครับจะมีทั้งหมด3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับก็คือ1ห้องน้ำอยู่ตั้งลุ่มเนาะแล้วก็แถม2ห้องน้ำอยู่ตั้งบนเดี๋ยวเรามาพอห้องน้ำตั้งลุ่มก่อนมันจะเป็นจะไดครับโอ้นี่อย่างท่านน่ะ
นั่งสบายเต็มอกเต็มใจ ห้องน้ำกว้างขวาง สบายเจ้า
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
นี่เราก็จะพามาดูชั้น2นะคะ บนนี้จะมีอยู่3ห้องนอนค่ะ ตอนนี้เราก็ไปดูห้องนอนแรกก่อนนะคะ
ครับและอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนึงนะครับที่เข้ามาเนาะจะมีความโปร่งโล่งสบายนะครับ หน้าต่างตึงสองฝั่งเลยแสงส่องถึงนะครับ ประหยัดไฟครับ และอันนี้จะเป็นอีกห้องน้ำหนึ่งนะครับ ที่อยู่บนชั้น2นะครับผม มีความกว้างมากครับ ก็คือแบ่งสัดส่วน
ห้องน้ำของเราอีกห้องหนึ่งนะครับ ชั้นบนนะครับ สุขภัณฑ์ท็อตโต้นะครับของเรานะครับ ดูความหรูหราของสุขภัณฑ์นะครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตัดด้วยโทนลายสีขาวนะครับ สวยกับตัวบ้านเลยครับ
จุดสำคัญของบ้านนะครับ ก็คือห้องนอน Master Bedroom นะครับเดี๋ยวไปพอตรงไหนว่าจะกว้างขนาดไหนเนาะ
ค่ะส่วนอันนี้อาจารย์ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom เนาะก็คือเป็นห้องที่กว้างที่สุดสำหรับหลังนี้แล้ว ซึ่งจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่เลยค่ะ ห้องน้ำก็ถือว่ากว้างมากๆ มีที่ shower นะคะอาบน้ำจะแยกสัดส่วนเนาะเพื่อไม่ให้เราเปียกเวลาเรานั่งห้องน้ำนะคะ ส่วนถ้าใครต้องการที่จะชมวิวมีระเบียงออกไปชมได้เลยค่ะ
สวัสดีเจ้า อันนี้คือระเบียงบ้านหลังนี้นะเจ้า ที่อยากจะนำเสนอก็คือสามารถเปิดออกไปข้างนอกและเดินชมวิวได้นะเจ้า สวยงามเลย บรรยากาศก็ดีเจ้า หรือว่าทำเป็นมุมจิบกาแฟอาบแสงจันทร์ตอนกลางคืนก็ได้นะเจ้า
จะเห็นได้ว่าทีมงานของเขาเนี่ยมีนักขนาดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือบ้านหลังใหญ่มาก อยู่กันเป็น10คนก็ยังรู้สึกว่ามันกว้างอยู่ครับ ถ้าอยากรู้ว่าบ้านแต้ใหญ่ขนาดไหน อยากให้กูคนมาผ่อของแต้กันดีกว่า
เนี่ยมันกว้างอ่ะ สนามหญ้า
เจ้าเนี่ยหยัง
มันอยากแป๋งสระว่ายน้ำ
โอ้ อ้ายละไว้เลี้ยงไก่ชน
อยากแป๋งสระว่ายน้ำ เอาใหญ่ๆ อ่ะ
ไก่ชนเต๊อะ เอาเลี้ยงไก่ชนดีกว่าเนาะ
บ่เอา มันจะแป๋งสระว่ายน้ำ
ไก่ชนไหม
ตั๋วเขาบ่ต้องเถียงกั๋น เพราะว่าบ้านมันกว้างมาก ตี้ดินเหลือแบบ โอ้โห เยอะขนาดเนี่ย ตั๋วก็เอาไก่ชนไว้มุมนึ่ง ตั๋วก็เอาสระว่ายน้ำไว้มุมนึ่ง กับตั๋วจะทะเลาะกั๋นเนี่ยหยัง
แต่สระว่ายน้ำก็จะได้อยู่เหมือนกั๋นอะ
ได้อีก
แล้วไก่ชนได้เหรอ
ก็ได้เหมือนกั๋น
เออ อี้ก็ได้อะ
อ่ะ ดิว
จบ เป๋นใดกั๋นพ่องครับ หลังจากตี้เฮาเข้าไปชมภายในบ้านมาแล้วเนาะ กับบ้านสุพจน์วิลล์นะครับผม สามห้องนอน สามห้องน้ำนะครับ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขกเนาะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3.5 ล้านบาทนะครับผม เนื้อที่มีตั้งแต่ 64 ตารางวา ไปจนถึง 73 ตารางวาเลย มีทั้งหมดเก้าแปลงนะครับ จองก่อน มีสิทธิ์เป็นเจ้าของก่อนนะครับ เข้าออกได้สองทางเนาะ เดินทางสะดวกมากเลย ก็คือวงแหวนรอบ 2 ก็ได้ วงแหวนรอบ 3 ก็ได้นะครับ สถานที่ใกล้เคียงสำคัญก็คือโรงงานเฟรชมิลค์นะครับผม ใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้มาที่เพจ Hug Home นะครับ YouTube Hug Home นะครับ Line Hug Home หรือว่าเบอร์โทรติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยครับผม สำหรับใครที่สนใจรีบเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าสนใจแล้วก็เข้ามาชมกันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ Hug Home Real Estate เป็นมากกว่าคู่ค้าแต่เราคือคู่คิดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย